สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขทะเบียนรถเจ้าอาวาสมรณภาพคารถ ทะเบียนรถเจ้าอาวาสวัดดัง มรณภาพในรถ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 66 สภ.เมืองราชบุรี ได้รับแจ้งเหตุ พบเจ้าอาวาสวัดมรณภาพอยู่ภายในรถ ภายในวัดศรีชมพูราชสัทธาราม อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ที่เกิดเหตุมีชาวบ้านยืนร้องไห้ด้วยความเสียใจ ภายในโรงจอดรถข้างกุฏิเจ้าอาวาส พบรถยนต์ ทะเบียน มม6203 ราชบุรี พบร่างพระครูจารุวรรณโกวิทเจต พุทธานุรัตนะอายุ 55 ปี เจ้าอาวาสวัดศรีชมพูราชสัทธาราม อยู่ในลักษณะห่มจีวร นอนอยู่ภายในรถ มือทั้งสองข้างกำอยู่ที่หน้าตักคล้ายทำท่ากรรมฐาน จากการตรวจสอบไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้ายตามร่างกาย ภายในอังสะที่สวมใส่ยังพบโทรศัพท์มือถือ1เครื่อง พวงกุญแจกุฏิและพระเครื่องจำนวนหนึ่ง พระเลขาเจ้าอาวาสวัดให้ข้อมูลว่าในช่วงเช้ามีคนขับรถวัดมาที่กุฏิเจ้าอาวาสเพื่อมารับเจ้าอาวาสและพระไปกิจนิมนต์งานแต่ง แต่ไม่พบเจ้าอาวาสก็ตามหาที่ห้องก็ปิดอยู่ จึงเดินมาดูที่รถคันประจำที่หลวงพ่อใช้ พบว่าท่านนอนอยู่ที่ด้านหน้ารถฝั่งซ้าย ส่วนประตูรถปิดหมด อาตมาจึงเดินไปเคาะกระจกเรียกเพื่อปลุกให้หลวงพ่อตื่น แต่ไม่มีอาการตอบรับ เปิดประตูออกมา พบว่าหลวงพ่อมรณภาพแล้ว โดยมีอาการตัวแข็งและเย็น จึงรีบเรียกให้ลูกศิษย์โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้รีบมาตรวจสอบ ที่ผ่านมาหลวงพ่อมีโรคประจำตัวหลายโรค เมื่อ2 วันก่อน หลวงพ่อบ่นว่าปวดจุกที่บริเวณหน้าอก อาตมาก็ยังคิดว่าท่านเป็นกรดไหลย้อน จึงพาท่านไปหาหมอที่โรงพยาบาลเพื่อรักษา ซึ่งช่วงตี 4วันนี้มีพระในวัดได้ยินเสียงหลวงพ่อเดินออกมาจากกุฏิคาดว่าคงมาเข้าห้องน้ำแต่อาจมีอาการป่วยจากโรคประจำตัว จึงไปนอนพักภายในรถและมรณภาพ ชาวบ้านใกล้วัดบอกว่าหลวงพ่อเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เคร่งครัดในพระวินัย ทั้งมีจิตใจเมตตา เป็นที่ศรัทธาเคารพของชาวบ้าน เมื่อ2 วันที่ผ่านมาท่านพูดกับลูกศิษย์คนสนิทว่าเจ็บแปลบๆที่บริเวณหน้าอกน่าจะเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะท่านเคยไปรักษาที่โรงพยาบาลตำบลใกล้วัดอยู่ และท่านเคยพูดว่าท่านอาจจะมรณภาพตอนอายุ 55 ปี ซึ่งไม่รู้ว่าท่านรู้ได้ยังไงว่าจะมรณภาพตอนไหน และท่านก็มรณภาพตอนอายุ 55 ปีจริงๆ ตามที่เคยพูดไว้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ